ดิ นี่ครับน้ำแข็งใส ที่ว่าไม่ใช่ของปลอมนะครับไม่ใช่น้ำแข็งใสพลาสติกนะครับน้ำแข็งใสจริงนะครับนี่ เนี่ย นี่ครับ ใครดูก็ว่าของปลอมใช่ไหมครับน้ำแข็ง
แต่ของจริง
น้ำแข็งใส ตีนโคกจ้องง้อ
แช่ตู้เย็นไว้สามวันละ
เอ้าพูดพูดง่ายๆก็เลยน้ำแข็งน้ำแข็งใสตีนเขา
พวกจงงอ
จ้อง้อเออน้ำแข็งใส ตีนเขาจ้อง้อ
แล้วแล้วผมก็ลืมนะครับว่าผมลืมผมเอาน้ำแข็งแช่ไว้ในนี้ครับโอ้ผมอะ
เฮ้ยไม่ได้แช่ <laughs> ลืม เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วลืม เอา ไปแม่ เห็นมันกินด้วยมั้ยนะเห็นมันกินได้ด้วย เดี๋ยวรออีกประมาณสักสี่ห้านาทีนะครับถึงจะเปื่อยเดี๋ยวรอสักแป๊บแป๊บก่อน เอาเอาไปไหน
ฮะ
เอามาไหม ไปไปเอาไม้ไป
เอาไปแค่นี้เหรอ
นี่นะ ไม่ใช่ของจริงนะ เฮ้ยไม่ใช่ของปลอม <laughs> ไม่ใช่ของจริง เสร็จแน่ไอ้ภูมิไม่กินน่ะ ซื้อมาก็ไม่กิน นี่ครับ มันเริ่มละลายแล้วครับ ภูมิ ละลายแล้ว ละลายแล้ว บักภูมิ เอาเร็วๆ เขาห้ามว่าน้ำแข็งไส้ โอ้ เขาห้ามว่าน้ำแข็งไส้ปลอม โอ้ไม่ปลอมนะครับ นี่ครับ <laughs> เร็วๆ
อะไร
ค่อยมาดีๆอุ้ย
ใครจะคอยได้นะรถแคบไม่แคบ
เห็บตายแล้วมุ่นไปหางหุ่นบ่เม่น
โอ้ยนะ
ก็หักดิหักคอดิไม่ใช่หักไปอีกฝั่งนึง
ใครคนขับรถกลับใส่ไม่เข้า
เร็วๆเปื่อยแล้วเนี่ย โอ้ควายเอ้ย จะติดไปข้างหน้าก่อนดิ ขาเกียร์นะ วู้ เร็วๆเนี่ย แข็งใสจริงนะ เนี่ยเป็นน้ำแล้ว น้ำแข็งใส ตีนโคกเจ้าง้อ เออคราวนี้ก็ตรงตรง ถอยตรง ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาค่อยๆค่อยๆไปเลี้ยวมาหาอะไร <laughs> รีบเลี้ยวจัง ให้มันเลยมาก่อน อ้าวไปสดตายหัวนี่ โอ้ ตายเลยเนี่ยถ้าหันหน้าแล้วรั้วพังนะเนี่ยไอ้นี่ไอ้หลอมแหลมนี่ ดูครับ แต่ก่อนแต่ก่อนนั่งสตาร์ทไม่ได้นะต้องลงมาเอาตีนสตาร์ทนะ <laughs> ดูดูครับดูหน้ามันครับ โอ้ยสวิตช์ก็เปิดไม่ถูก
เปิดถูกแล้ว
เอา ติดที่ไหน เอาไม่ติดแล้วครับนี่นี่โอ้เสียเชิง นั่นนี่สไตล์เดิมนะครับ โอ้โหทีเดียวติด <laughs> ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ อ้าวเกียร์ถอยไม่มีนะครับต้องลงมาถอยนะครับดูครับ นี่ใบขับขี่ก็ไม่มีนะจับแม่งเลย <laughs> เอาเอาอีมาสนกูอีกชิบหายแล้วโอ้แม่งฮัดมากูอีก มีไส้ โอ้ โอ้ โอ้นี่ครับ คนทำ คอนเทนต์ผมนะครับไปแล้วครับ <laughs> น่าอายไม่เลย <laughs> สตาร์ทก็หมดติด <laughs> โอ้ยโอ้ยน่ะหอเป็นตุ๊ดที่แกต้องลงเป็นตุ๊ดวันนี้
เป็น
เมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ครับ น้ำแข็งใสจริงนะครับ
จับได้แล้วปอ
ไม่ได้น้ำแข็งใสพลาสติกนะครับ อร่อยครับ มันก็เป็นสเนล